ตอนนี้เราถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วนะครับ ไปเลย สวนมนพัท
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ทางจะเป็นลักษณะลูกรังนะครับทางเข้า แต่ทางดีอยู่นะครับ เป็นสวนป่าป่ายาง อยู่นี่สามร้อยหกสิบองศาเลย เพราะว่ามันยื่นออกไปในน้ำ กางเต็นท์ครับสวัสดีครับ ในบ้าน ตอนนี้เราก็ถึงลานที่เราจะมากางเต็นท์ตกปลากันแล้วนะครับ สวนมนพันธ์กางเต็นท์แอนตกปลานะครับ พวงทองชลบุรี เป็นลานแคมปิ้งเปิดใหม่นะครับ เป็นลานเล็กๆ และลานนี้ก็เป็น หมายตกปลาเก่านะครับ ของไต่ยักษ์ สภาพหมายนะครับ ลมดีมากวันนี้ แดดแรงด้วย ส่วนรถเราจอดใน ใต้ถุนบ้านเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีใครมากางเลย ตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆครับตามมานะครับ นายเบสซังนะครับกับแฟน เดี๋ยววันนี้เราจะ meeting ที่นี่นะครับเล็กๆมาดูภายในเต็นท์กันนะครับ ว้าวคืนนี้เราจะนอนนี่นะครับ เผื่อมีโชคมีลาภฝันดีนะครับถึงวันที่ อ๋อ มาแล้วครับ นี่ปลาตะกับตัวแรกครับ ตัวบักใหญ่นะครับ เกือบเกือบครึ่งโล ตัวแรกแหกหมานครับ ติดนิดเดียวเอง อ่ะติดแต้ม นี่ครับสายปลาตะกับ ฝ่ามือครับฝ่ามือ มาแล้วปลาตะกับ แปว ผลงานที่ได้ครับ วันนี้ผัด ผัดกะเพราจอก <laughs> กับบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ มาอีกแล้วครับ ตะกับ <laughs> มีแต่ลูกมัน ก็ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ฟังเพลงจิบเบียร์ไปด้วยนะครับข้าวเฝ้าเบ็ด นี่เลยครับ เครื่องเสียงจากร้าน บี บี Sound นะครับ ส่งมาให้เรารีวิวให้นะครับ เปิดทั้งวันนะครับ แบตเหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับว่าจะเป็นยังไงตรงนี้จะเปิดไฟได้นะครับ จวดเล็กแต่จิ๋วนะครับ งานข้างหลังจะเป็นอะคริลิกนะครับ นี่ครับโชว์ทุกอย่างนะครับในไส้ใน แบบนี้ทนสุดๆนะครับ สั่งได้นะครับ บี บี Sound สำหรับอาหารเย็นวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ
กุ้งแช่น้ำปลา
ว้าว
มียำ
แล้วก็
มีเสือ
เสือร้องไห้นะครับ
กุ้งเนี้ยตกตกได้
ตกได้ที่ไหนครับ
ตรงนี้ ปลาไม่ได้ตกกุ้งได้แทน
สุดยอดเลย
อืม
ก็เป็นเมนูขี้แตกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ จวด
อืม
เอานี่ไหมแนวจวดนี่ไหมเนาะ
เดี๋ยวว่าไป
เอายัง อืม ตักไหม
ไม่ตาย
ไหนมาดูปลาเลย มาแล้ว ปลาตะกับนะครับไซส์น่าจะไซส์สามครับ สามนิ้ว มาเรื่อยๆนะครับกลางคืน
เห็นบอกฉันบอกแล้วมันกินไก่
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรปลาอะไรตักไหม ลากขึ้นเลยบ่ หรือจะตัก
ลากขึ้นเลย
เอาอะไรขึ้นมาชม
โอ้ยยี่สกน้อย
ว้าวยี่สกยี่สกยี่สก มาแล้วครับไซส์สามครับ ยี่สกไซส์สามมาแล้ว
โอ้
ว้าว สามนิ้ว <laughs> เอาละครับมาแล้วตัวแรกยี่สก เริ่มมาแล้ว
เต็มปาก
ลาบได้จานใหญ่ๆหนึ่งพอดีนะครับ
บ่มีหมองปิว เออแน่นเอียด
อะไรเบ็ด
โอ้ไม่ต้องตักหรอก ยี่สกน้อยนั่น
ยี่สกตักตักตักเดี๋ยวง้าง
ตะเพียนใหญ่เปล่าวะ
ตะเพียนตะเพียนใหญ่ อี ไปยี่สกปล่อยย้อนมา
ยี่สกวะ
เบอร์ศูนย์จุดห้าครับตัวนี้
กลัวเบ็ดงั้นก็กลัวไปดิ กด จนจะพุ่งอะ
เฮ้ยมันปอกเลย ได้แต่ลูกมัน
ยี่สกน้อย
ได้แต่ลูกมันนะ
มาเลย
ก็ได้ลาบอยู่ครับ เบสสั่งครับ
โอ้ ไกลจุดบุหรี่เลย
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์ กำลังตื่น หมอกมีแต่ไม่เยอะนะครับ รอบกลางคืนก็มีปลาเล็กปลาน้อยอยู่ครับมากิน ตัวใหญ่ไม่เจอเลยยังไม่เจอเลยสักสักเวลา พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว ปลากระสูบขึ้นเยอะมากครับ กินลูกปลา เดี๋ยวเราลองส่งกระดีกะลีเหล็กกะลีเด็ก พาย เรียบร้อยครับแล้วนะ เจอเจอกระดีกะลี เจอกระดีเข้าไปครับกระดีกระดีละเออนี่ เจอกระดีเด็กกระดีเด็กกระดีเด็ก มาแล้วมาแล้วปลากระสูบใส่ ใส่ลาบได้จานใหญ่ๆหนึ่งเลยนะครับนี่ เก็บหมดครับวันนี้ <laughs> ปลาหมอตะกับมาเรื่อยๆนะครับไซส์ไม่ใหญ่ ตัวนี้ใช้เบ็ดตัวเล็กนะครับตีใกล้ๆเอา
ฮะ โชว์ด้วยปะ
นี่ หนึ่งแต้มครับ
เช้า
ปลาหมอตะกับที่นี่เยอะมากครับ ตีลงแป๊บเดียวกินนะครับตัวนี้ใช้เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับค่อยกิน ทำให้ปลาใหญ่กินไม่ทันนะ ตีลงไปกินเลยครับ มาเรื่อยๆนะครับเพิ่งจะตั้งสาย ตั้งสายก็เอาเลย
สวัส
ทริปตามล่าปลาตะกับ ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ไปลงไปลงไป
อ้าว นี่ เรื่องเบิ่งเบ็ดทึกเด้อ หลอกกระเฟือน ว้าว งานนี้มีแต่ปลาตะกับ
เมื่อกี้ปลายังว่าเป็นปลาชะโดเหรอ
กระซุบ ครับเดี๋ยวเราเอาปลาไปทำกับข้าวกันนะครับ มาดูผลงานเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ มามามา ก็ส่วนใหญ่เป็นปลาตะกับนะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ยี่สกก็ ไซส์สองไซส์สามนะครับ นี่ครับไซส์สาม สามขีด <laughs> สามขีดนะ ก็เป็นปลาหมอตะกับย่างนะครับสดๆเลยนะครับ ว้าว ปลาตะเพียนกับปลากระสูบนะครับเดี๋ยวเราจะลาบนะครับ ก็เป็นเมนูช่วงเช้านะครับที่ได้จากธรรมชาตินะครับ ปลาที่เราตกได้นะครับเป็นลาบนะครับ แล้วก็มีย่างตะกับ ตำบักหุ่งข้าวเหนียว ร้อนๆนะครับจวดเลยบัดนี้
หาอะไรทอดไข่ปลา
ทอดไข่ปลา <laughs> ไข่ไข่ไข่จากฟาร์ม ปลาก็ไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับมีแต่ตะกับเล็ก ก็มาลุ้นมาลองกันนะครับหมายธรรมชาติเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็เป็นลานเปิดใหม่นะครับ ป้ายก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ จุดพ่วงไฟจะมี จุดใหญ่กลางๆนะครับ แล้วก็ ข้างๆนะครับ ตรงนี้กางได้หมดนะครับ ทางลานกางได้ประมาณ ยี่สิบหลังได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางเข้าพอดี ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆน่ารักน่ารักครับสองห้อง ห้องแรกก็จะเป็นส้วมซึมนะครับแล้วก็เป็น ตุ่มน้ำนะครับ ใช้ขันอาบน้ำเอา อีกห้องหนึ่งจะเป็น นั่งลาดนะครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นจุดล้างจานนะครับ เพิ่งจะมีจุดเดียวนะครับ ลูกค้ายังไม่เยอะ ข้างหลังห้องน้ำก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ ต้นทุเรียนด้วยนะครับ แต่ยังไม่ออกลูกครับ ยังไม่โต ตรงนี้ก็จะเป็น ละมุดนะครับ ยังไม่สุก ยังไม่สุก ละมุดยังไม่สุก ส่วนทางนี้นะครับ ต้นอะไรไม่รู้ มีลูกด้วยนี่ นี่ต้นอะไรไม่รู้ ลองชิมดู โอ้ สุดยอดเลย เนื้อขาว หวาน หวานมาก รสชาติคล้ายๆเงาะนะครับ อ่ะ ครับสำหรับทริปนี้เราได้แต่ปลาเล็กนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับ ว่าเราจะไปรีวิวหมายที่ไหน สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กลับบ้านกันกลับบ้านกัน